บรรยากาศภายในหาดสอนะฮะ จุดบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเก็บตังค์นะครับรถยนต์ยี่สิบบาทนะครับแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเลาะชายหาดนะครับไปเรื่อยๆนะฮะไป ไปกัน คนพลุกพล่านนะครับแต่ไม่หนาแน่น จอดรถด้านขวามือนะครับ มีกิจกรรมพายเรือด้วยนะ คลิปนี้นะครับก็จะ ไม่พูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะฮะ แต่ที่นี่น้ำใส น้ำใสว่าหาดดงตาลนะครับใสเลยอ่ะสวยเลย เดี๋ยวจะเดินไป ฝั่งตรงนู้นนะครับ ข้างในเป็นหาดที่สวยอยู่นะเห็นป่ะ แล้วก็มีบริเวณตรงเนี้ยนะฮะสวยตรงเนี้ย โหเจ๋ง อ่ะเดี๋ยวเดินกลับแล้วนะครับก็ประมาณนี้ บริเวณบ้านพักด้านใน น่าจะเป็นบ้านให้เช่านะฮะ เมื่อข้างต้นนะฮะก็เป็นทั้งหมดของหาดสอนะครับ ก็จะจบแล้วประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเดินไปถาม บ้านพักด้านในนะครับว่า เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ